ความอ่อนวอนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองชีวิตของมารดาจะขอตั้งสาริยา ตอนนั้นหรือคอยมารดาอยู่เวียงวัง ตอนนั้นน้องที่เวียงวัง แม่รักลูกลูกย่อมรู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม่นเหมือน ยามกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน แม่จากเรือนทิ้งลูกไปใจอาวรณ์ ครับพี่น้องครับการพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ย่อมเกิดทุกข์ ความรักใดๆในโลกนี้จะเหนือไปกว่าความรักความผูกพันระหว่างแม่ลูกไม่มีแล้ว และการจากไปครั้งนี้มันเป็นแผนการของคนชั่วร้ายเท่านั้นเอง อนิจจาพระแม่เจ้าสะอาดมณียังไม่รู้โชคชะตาต่อไปในชีวิต ธรรมะจะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมจริงหรือไม่พี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับท่าน โอกาสนี้กระผมจะขอนำมิตรรักนักชม มาสู่สำนัก ของท่านอาจารย์ตรงนี้ก็เรียกกันว่าสำนัก วัดคงคาเลียบ วันนี้ท่านอาจารย์ได้เรียกบรรดาสานุศิษย์ขึ้นมาประชุมกันโดยพร้อมหน้า มีนายโทนนายเท่งและนายหนูนุ้ย ท่านอาจารย์มีอะไรใจการสนทนาหารือบอกเล่ากล่าวสิบต่อบรรดาสานุศิษย์เหล่านี้ ครับติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับท่าน เราตื้อกำเนิดเราเกิดมาเป็นคน หนุ่ยนาต้องคิดคนเสียงให้ตัวว่ากาตัวความเป็นคน มันอยู่ที่แง่งอนไหน ที่พระสอนว่าให้ทำดีดีอย่างไรดีนอกหรือดีใน ควรสงบใจพิจารณา เพราะกาก้องคนคือผลงาน หรืออยู่ที่การเราปฏิบัติ อันกาคนคือผลงานการปฏิบัติ ต้องรู้ศีลตื้อสัตย์รู้ตัดในปัญหา รู้อะไรมีเต่าสู้รู้วิชารู้คุณค่า สร้างกุศลคนลาวลือ เดดูก็ นายโทน ตอนนี้นะอายุอานามของเธอก็พอเข้าใจว่าคงจะบรรลุนิติภาวะแล้วแหละลูก บัดดีนะครับหลวงพ่อ กระผมเติบโตขึ้นมาในอารามวัดคงคาเรียบตั้งแต่เล็กจนโต ผมจำความได้ว่าชีวิตของผมมีหลวงพ่อนี่แหละครับที่ให้อุปการะ ให้ความอนุเคราะห์ข้าวก้นบาทของหลวงพ่อช่วยต่อเติมชีวิตผมจนเติบโตถึงวันนี้ ดีและลูกที่รู้สำนึก กันนี้ตลอดไปถึงนายนุนุยก็เหมือนกันแหละครับสาธุนะครับ ผมนายนุนุยนี่อาจารย์เด้อวังนี้ไม่ใช่นุนุยแล้วแหละนุเติบแล้ว อยู่กับพ่อหลวงมาดูตลอดแล้วคิดว่าในร่างกายของผมนี่มีปลาตำมีทุกสิ่งทุกอย่างดีแล้วลูก รู้จักนำเอาความดีไปใช้ครับ ท่านี้นายเทงนูก็เหมือนกันแล้วลูก เย็ดแอนขูดมอนิงฤาษี ไอ้ไรวะ อะไรพี่นุ้ยพี่เท่งก็ว่าไงนะไม่ทราบครับเย็ดเย็ดกูดกูดกว่างไม่ตัน เทงก็ว่างนี้ก็มาขายพูดปันเราแล้วก็ตันจะไม่ อันแรกว่าก็คุยกับป้อมไม่รู้เรื่องเลย ไอ้พูดป่าต้าไม่จะน่าวาไม่แต่ไอ้รู้จริง อย่าว่ามงกุฎตั้งมังกรพนันนั้นอายเขามันว่าเพื่อ ว่าไงนะพี่เท่งว่าเพื่อเท่ง เย็ดแอนคูดมอนิงฤาษี ไอ้ไรมัน อะไรไปหน่อยไม่ทราบกับ ไอ้ไรจริงๆโอ้ไอ้เนื้อมึงแหละสังคมปัจจุบันนี่ก็ต้องพัฒนา ไปตีไหนอย่างไรก็มีแต่แหล่งการท่องเที่ยวมึงรู้ไหมว่าการไปไหนมาไหนในปัจจุบันมันเป็นเรื่องนิดเดียวหรอก เพราะการคมนาคมมันสะดวกแล้วกูก็พอกูพูดจับมันเพราะกูไอ้เทงมันเรียนรามเอานะ เอาแล้วมันจับไปได้แต่กูกลัวว่าหมอดนี่กินรอดฉะนั้น ไอ้รู้จริงฉันไม่ว่าหรอกแต่มันพูดอะไรได้อะนี่มันเสียเวลาเพราะเราทำสิ่งใดก็ต้องทำในสิ่งที่รู้ด้วยกันถามกันดูดิพี่นุ้ย มึงว่าเพื่อเดียว ว่า yes and good morning หรือสิ แล้วแปลว่าอะไรมึงถามมันแลดิลูก yes มันแปลว่าอะไรถึง yes yes นั่นแต่ภาษาเรานั้นก็เขาไม่ค่อยใช้กันหน่อยแต่ถ้าฝรั่งคำว่า yes นั่นแปลว่าครับ yes นั่นแปลว่าครับ ถูกกับน้องโทนถูกต้องครับ เทงยับเข้ากัน ไม่ใช่เทงธรรมดานี่เทงลั่งยุบสภาแล้วว่าย รู้ไว้เดียวกัน อ๋อ yes นี่แปลว่าครับ กูดนี่มันไล่กว่าไม้เธอตู้ใกล้แป้งกับกูดนั่นกว่าไม้หนึ่งเหมือนกัน เธอมาทิพตามใกล้เหยียทิพมันกับคูด อันคูดคดีลักษณะก็อีกอย่างหนึ่งแล้วคำว่าคูดนี่เป็นตัวสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจอยู่รอด ถ้าไม่มีการคูดนั้นถือว่าอยู่ไม่รอดอยู่ไม่รอดเพื่อนว่าคูดนั้นเป็นการค่ายเกินกำไรคนคูดกับเราเลย อ๋อนี่คูดน้อยแล้วคูดยางนู่นเลย คูดยางอันนั้นคูดรีดนั้นคำว่าคูดรีดนั้นถ้าว่าคูดรีดประชาชนนั้นก็ถือว่าประเทศล่มจมแต่ถ้าคูดทำแป้นเข้าจักแล้วรีดเอาแป้นค่ายเศรษฐกิจเจริญมึงเลยล่ะเข้ากันนั่นควรดังเองมันกองเลยวะ อ๋อแต่ตึงคูดมึงเนี่ยคูดกูนี่มันเป็นคูดภาษาฝรั่งแปลว่าดี ถูกกับน้องโจนถูกต้องครับระดับนี้นี่ อ๋อ yes ไอ้ได้ว่า yes and good morning หรือสิ แล้วมันแปลว่าเพื่อ แปลว่าเพื่อรวมมัน morning มันแปลว่ายามเช้า หรือสิก็คือหรือสิ yes good morning หรือสิก็สวัสดีครับหรือสิ ถูกต้องเลยครับ อย่างนั้นเลยพี่เท่งครับแม่พี่เท่งไปเรียนมาจากไหนพี่นุ้ยไม่ทราบเท่งยับแกงเลยวันนี้ ของก้าวกันก็เราพวกฝรั่งนี่พยายามเข้าไปคุยกับเขามั่งก็มาเมืองเราเราแหนกล้องเราเขาแหนกล้องเขาเพื่อกูวันนั้นกูไม่รู้กิจเพื่อนเนี่ยคุยแหลกก็ไอ้ฝรั่งนี่ <laughs> คุยแหลกว่ามันปลื้อนี่เขาแต่แหลกกูป้ามันตึงอาบน้ำกูแกเปลือยมันแหลกของกูก่อนแต่แหลกมันเดือดก็เอาแกเปลือยมันแกกันเราแหลกกันดูแกตายแป้กว่าร่างแป้กูว่าบ้าดิแป้ลอย แป้เปลือยของกูดำว่าลุยเหรอโต มันไปดอกเรื่องแล้วล่ะวะ น่าเลยจ้านรำคาญแล้ว พูดเรื่องนี้ไปเรื่องโน้นเนี่ย อะไรไม่รู้ว่าพี่เท่ง อะไรจริงๆจะลาดดิ ไอ้ตึงเย็ดนั่นคูดมอนิงงั้นไอ้นู่นหนุ่ยก็มันจบพอมีแลเด้ว่าต่างนี้มันไปตันอยู่เตี่ยมเนย มันแปลว่าสวัสดีตอนเช้าแต่ถ้าวันเย็นน่ะวันเย็นนี่พูดเพื่อเราวันเย็นเปลี่ยนแล้วแล้วว่าเช้ามอร์นิ่งวันเที่ยงอันเด วันเย็นนะเดี๋ยวต่อ โอ้คูดมุงมิงอ๋อมุงมิง มุงมิงกันแปลวันเย็น ไม่ใช่ไอ้นั่นมันภาษาเราแล้วกูว่าแล้วว่ามันไปติดอยู่จำด้นมุงมิงงั้นแหละ แล้วแก๊งนี้รู้นี้ นี่แหละสิ่งที่ไม่รู้จริงเลยมันเสียเวลาอันพอล่วงรู้ไหมเรียกว่าเด็กเองก็นำตรวจน้ำแต่คนมาในอ่านล้อเตียนใหญ่แกลวกว่าตัวกับควัน ทำไมไปหนุ่ยก็นำตรวจน้ำมีหน้าไปออกเจ้ารำวง แกว่าตามเอานานรู้ว่าอีจับที่แกกวาดกุยดิ ว่าเพื่อ มีนาบุญญากำเบนอุปชาอายุ15น้องมาเป็นสาวรำวง ใส่กระโปรงวับวับแวมแวมใหญ่แกว่าไม่ได้ได้แล้ว ปอง นี่ไอ้กล้องไม่เหลือเลยมันปัดดันเลย นี่นายโต้นนายโน่นหนุ่ยนี่จานซ่อนไว้มันกว้างแต่นายเถงกันออกนอกเรื่องนอกรอย แต่อย่าไปถือครับอาจารย์ นี่อาจารย์ดีมาเล่าความสำคัญในชีวิตของสู้ลูกนายโทนนายโน่นหนุ่ย เรื่องอะไรล่ะครับ ตอนนี้เธออาศัยอยู่ในวัดคงคาเลียบนะก็เป็นเวลาหลายปีแล้วคราวนี้พอสังเกตเห็นว่าเธอนั้นก็รู้สึกกระวนกระวายใจ เพราะเจริญเติบโตขึ้นมาทุกวันทุกวันใช่ครับ <laughs> ก็มีคนถามผมบ่อยครั้งเลยครับอาจารย์ ถามเพื่อลูก ถามว่าไอ้โทนเองเป็นลูกใครไม่มีพ่อไม่มีแม่หรือไงที่ต้องมาเบียดเบียนข้าวก้นบาทหลวงพ่อผมโตพอที่จะออกไปหางานทำแล้วไม่จำเป็นจะต้องมาเป็นตัวเกาะกินหลวงพ่อแต่หลวงพ่อไม่ยอมอนุญาตให้ผมไปนั่นแหละลูกเพราะมันไม่ถึงเวลา วันนี้และลูกพอจะได้บอกให้เธอรู้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหนได้รู้ประวัติชีวิตหมายถึงว่าพ่อแม่ใช่ไหมครับนั่นแหละลูกพี่หนุ่ย โชคดีแล้วผมจะได้รู้ทันทีว่าพ่อแม่ผมเป็นใครอยู่ที่ไหนทำไมผมจะต้องอยู่ในสภาพอย่างนี้ หลวงพ่อครับกรุณาบอกให้ผมได้รับทราบเถอะ ดีกัน ได้รู้ว่าจักตีว่าพ่อเราเคย คนอื่นก็มีลูกผู้ชายหนูก็แกงงัวแม่หนูตอนนั้นคุณทุจาดก็แกงงัวเลี้ยงก้นตกต่างๆงานเลย ใช่ก็เลี้ยงก็ได้ลูกใจก็นี่พอเราเอามาตุ่มวัดเหมือนกูกินขี้บนกล้วยเดียวไอ้ปันหัวมาขี้บนกล้วยอย่างนี้ก็กินยาง พี่นุ้ยนี่ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นพ่อเหมือนกันเหรอไม่รู้ครับว่าใครพ่อแม่ผม ว่ามึงไม่ตามกูรู้ พี่เท่งรู้เหรอครับรู้เคยพอไอ้หนุ่ย เห็นไม่บอกมึงไม่ทำ พอกูก็ว่านักสู้เด้อ ยิงไงหนูแล้วโด่งดังตั้ง14 จังหวัด อันมึงรู้มาจากไหนอะลูกนายเท่งผมรู้ครับเท่งค่อยพ่อแม่กู พูดเดี๋ยวก่อนจ้านี่บอกพ่อแม่นายโทนเขาไอ้เท่งมันรู้มาแต่ไหนก็ไอ้เท่งพ่อแม่กูนี่มึงเล่าดิมึงฟังให้ดีนะ อดีตกาลนานมาแสนนาน เวลาประมาณ40 กว่าปี โด่งดังตั้งแต่ตรังไปถึงกระบี่ ถึงนครศรีสุราษฎร์ธานีก็โด่งดังมา ร้อยและพอเรา หลายครั้งเคยไปปรากฏตัว ข้าวัวอย่างน้อยแสนงาม เคยไปตามชื่อเสียงสี่แยกคูหา ของนายบ้านรง ที่รัตภูมิก็เคยมา โด่งดังนักหนา ราคาก็หลายสตังค์ อันหนักรู้ แต่มาวันหนึ่ง ไปพบกับไอ้สิบล้อ ชื่อเสียงดังโนดังอยู่ในเมืองตรัง ชนกันที่โคกไอ้พรหม ถูกขมยักหลัง เขาหักเขาพังหมดกำลังกาย เจ้าของนำเลี้ยงเอาไว้ทุ่งนาวันหนึ่งกินยาเจอแม่อัวไหล มันกินอยู่ริมคันนา สายตาสบสายตาชายความหมายสมัครได้เริ่มรักกัน แม่วัวตัวนั้นก็เริ่มตั้งท้อง น้ำตาไหลนองเข้ามาจากฉัน อยู่ประมาณ16 เดือนก็ได้ลูกเคลื่อนออกมาพลัน วันนั้นอาจารย์ผ่านเบญจบาทมา ลูกน้อยชื่อว่า หนูนุ้ย นาย มาหยัดแหม่ใต้ป้องจูรอดหยัดอะไรเล่า ไปด่าพ่อล้อแม่กันทำไมอาจารย์บอกแล้วว่าอย่าด่าพ่อล้อแม่หวาเราหลงหัวหนู กูปรำคว้างก็นึกว่าพ่อหนักมวย แล้วมึงก็ไปคว้างมันว่าพ่อมแล้วแม่พ่อมัวไร ถ้าเรื่องมันไม่จริงเราไปสนใจไรมันจันบอกแล้วว่าคบคนชั่วคบคนพาลมันไม่ได้คิดไปในทางอื่น อุบาท ก็คุณอย่าไปฟังไงดิ เสร็จแล้วเอาแล้ว ว่าล่วงกับต้อยก้นว่ารุงนี่ติดกี่ปีไม่รู้ โกรธแล้วไอ้หนุ่ยโกรธแล้ว แล้วมึงถามกูเฉยกันแล้ว ท่านี้เอาเลยลูกนะพอหลังจากหัวไล่ไอ้ได้แล้วไม่รู้ชาติไง พอล่วงกับแกงแล้วอ่ะ รำคาญที่จะได้พูดเรื่องใดต้นนี่ อาจารย์กำลังจะบอกว่าประวัติชีวิตของผมเนี่ยกลัวอยู่กับไอ้พวกนั้นคือปันนีลูกในโทษ ชีวิตของเธอจะเป็นลูกเต้าเล่าได้ของใครที่ไหนยันพอข้าทราบรายละเอียดไปแต่เธอมาประวัติเหมือนกับนิทาน ย้อนหลังไปจากวันนี้ประมาณ10 กว่าปีลูกวันหนึ่งพอได้ไป อาบน้ำอยู่ที่หน้าทาวัดคงคาเลียบนี่แหละ ถ้าตอนนั้นมันได้เกิดศึกสงครามขึ้นทางตอนเหนือคือประมาณนครเวียงพิงเลยลูก บ้านแตกสะแรกคาดองค์ราชากระชุ่มสิ้น ประชนชีพประชาชนอพยพลบหนี้หล่อไม้ตายจากกันมากมายลูกบ้านเมืองระซ้ำระซ้าย ก็อยู่มาวันหนึ่งลูกมีผู้ชายคนหนึ่งได้พายเรือมาตามกระแสน้ำตามกระแสนะลูกไม่ใช่ทวนกระแสคือหมายถึงว่าบรรพบุรุษของเธอต้องอยู่ทางเหนือของต้นน้ำแล้วผู้ชายคนนั้นพ่อผมเหรอไม่ใช่ลูกผู้ชายคนนั้นเมื่อพายเรือมาถึงหน้าทาวัดลูกอาการสร้างอัดหมากมีบาดแผลเต็มสงสัยว่าจะผ่านการต่อสู้หรือจะฝันฝ่าอุปสรรคใดพ่อก็ไม่ทราบเพราะไม่ได้พูดได้มากเพียงแต่ฝากเธอไว้กับพ่ออยู่ในอุปการะแล้วก็ได้ฝากของสำคัญไว้อย่างหนึ่งลูกมันเป็นดอกกุญแจโบราณ ดอกกุญแจดอกนี้นั่นเป็นทองนะลูกพอเอาสีดำมาทาไว้บ้างเพื่อปกปิดผู้มีกิเลส บอกว่าท่านอาจารย์ที่เคารพเมื่อเด็กทารกน้อยผู้นี้นั้น โทนนั้นพอตั้งชื่อเองกันเธอรู้ชื่อไรไม่ได้เห็นคนเดียวก็ชื่อโทนโอ้เลย คราวนี้บอกว่าเธอติดตามว่าแม่กุญแจพอลูกพอเข้าใจว่าแม่กุญแจกับดอกกุญแจนี้มันต้องมีปริศนาในชีวิตของเธอ แล้วผู้นั้นก็ไปไหนซะแล้วล่ะครับสิ้นชีวิตลูกพอกว้างไว้ที่โคนโพหน้าวัดที่บอกให้เธอไปไหว้ทุกวันพระทุกวันสำคัญโอ้ครับเมื่อวานผมก็ไปทำความเคารพท่านแล้ว เอาเลยลูกบัดนี้เวลาสำคัญแล้ว อายุเธอเติบโตแล้วก็จงได้นำเอาสิ่งนี้ติดตามไปนะลูกนะขอบพระคุณมากนะครับท่านอาจารย์ที่เคารพดูสิฮะพี่นุ้ยพี่เตงชีวิตมนุษย์เรานี้มันแปลกจริงๆเหมือนนิทานชีวิตเลยเหมือนปริศนาชีวิตนี่ดอกกุญแจนี้มันจะเป็นตัวนำไปสู่ผู้ให้กำเนิดชีวิตของผมผมเชื่อแน่ว่าในแม่กุญแจนั้นจะต้องมีประวัติชีวิตและผู้ถือแม่กุญแจนั้นจะต้องรู้เกี่ยวกับชีวิตของผม ครับ เหมือนนิทานเลยครับเหมือนนิทานเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไอ้โดดลังสาดกับเอาลาว กูยังเครียดนานกว่านั้นกับมึงอันเดียว จริงพอเริ่มเครียดไม่มีความรักลงเรื่อยอยู่เลย ไม่รู้มันปลื้มเด็กจัดรู หม้อแหล่โจกแล้วนี่ว่าจัดรูผมหนุ่งปะตุ้งลายหน้ากลายเจงนะอย่ากลายอย่าทำเมื่อนเลย อาจารย์ครับถ้าอย่างนั้นก็หมายถึงว่าวันนี้ผมจะต้องนมัสการลาท่านอาจารย์แล้วผมจะต้องสืบหาแม่กุญแจซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตให้เจอนั่นเลยลูก มีปัญหาไรกลับมาพอที่นี่ลูกนะ แต่ตึงกองผมครับ คนที่มาต่างเรือนั้นไอ้ฟัก จึงได้ไว้เป็นปริศนาไหมอาจารย์โอ้นายนู่นุยไม่ได้มากับเรือลำนั้นลูก มาลำไหนแล้ว เธอนั้นอยู่ที่นี่ลูกอยู่ที่วัดคงคาเลียบนี่แหละคือยื่นรองอยู่ในคุ้งลูกวัว แล้วก็ไม่มีใครอุปการะจะได้ว่านายโทนมาอยู่คนเดียวแล้วก็นำมาเป็นเพื่อน นานมาแล้วบริษัทนี่กูตีแต่จริงหมด ก็ถึงเวลาแล้วครับพี่เท่งพี่นุ้ยเราจะนมัสการลาท่านอาจารย์เอาเลยลูกเจริญพร ความพยายามโดยความจะเลี้ยวจะลาดลูกก็จะนำมาถึงความสำเร็จออกจากสำนักไปแล้วก็อย่าทำตัวให้ไปเข้ากับสังคมที่ไม่ดีลูกนะครับผมเข้าใจครับอาจารย์โชคดีกันทุกๆคนและลูก พี่เท่งพี่นุ้ยมัน